อาจารย์ชูชาติยืนยันเทพไทยพ้นสภาพสสแล้วหลังศาลนครศรีธรรมราชพิพากษาจำคุกเทพไทยเสนพงศ์และมาโนชเสนพงศ์คนละ2 ปีโดยไม่รอลงอาญาพร้อมตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา10 ปีคดีทุจริตเลือกตั้งนายกอบจ.เมื่อปี 2557 โดยอาจารย์ชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาได้โพสต์ข้อความถึงคดีดังกล่าวใน Facebook ว่ากรณีนายเทพไทยเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชพิพากษาให้ลงโทษจำคุก2 ปีและให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนด10 ปีนั้นถ้าพิจารณาดูบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 101 มาตรา 98 และมาตรา 96 กล่าวคือมาตรา 101 สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงเมื่อวงเล็บ 6 มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 98 มาตรา 98 บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวงเล็บ 4 เป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งตามมาตรา 96 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 หรือวงเล็บ 4 มาตรา 96 บุคคลผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้ในวันเลือกตั้งเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิเลือกตั้งวงเล็บ 2 อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ ตามคำพิพากษาศาลให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งนายเทพไทยมีกำหนด 10 ปีแม้คดียังไม่ถึงที่สุดจึงเป็นไปตามมาตรา 96 วงเล็บ 2 เมื่อเป็นไปตามมาตรา 96 วงเล็บ 2 นายเทพไทยก็เป็นบุคคลต้องห้ามตามมาตรา 98 วงเล็บ 4 เมื่อนายเทพไทยบุคคลต้องห้ามตามมาตรา 98 วงเล็บ 4 สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนายเทพไทยจึงสิ้นสุดลงตามมาตรา 101 วงเล็บ 6 ทั้งนี้อาจารย์ชูชาติยังกล่าวเพิ่มเติมว่าขอสรุปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญดังกล่าวมาแล้วจึงต้องมีการเลือกตั้งสสนครศรีธรรมราชแทนตำแหน่งนายเทพไทยเสนพงศ์ที่สิ้นสภาพลงแล้วซึ่งกรณีนี้เป็นที่ชัดเจนไม่ต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย